ผมกุ้งอร่อยเหาะวันนี้ผมจะมาลองว่าวสองตัวทุกคน หรือว่าลองทีละตัวแล้วก็ไว้คนละคลิปดีกว่า จะได้มีคลิปเยอะๆมีว่าวจุฬานะครับทุกคน150เซนแล้วก็125เซนตัวนู้นลายนี้มีตัวเดียวในโลกทุกคน เดี๋ยวมาดูกันเลยว่าจะขึ้นหรือเปล่านะวันนี้เป็นลมพายุซึ่งไม่รู้ฝนจะตกหรือเปล่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กุ้งอร่อยเหาะด้วยนะครับผม ติดต้นกล้วยนะทุกคน ขึ้นดีนะตัวนี้ เดี๋ยวแป๊บทุกคนดู มันขึ้นง่ายมากอะ แต่ว่าทำไมลมมันไปฝั่งนู้นไม่รู้นะ ทุกคนดู เห็นไหม ลมมันหัวนะทุกคนลมมันหัวลมพายุทุกคนโอ้ ขึ้นร้อยนะตัวนี้แต่ว่าเดี๋ยวปรับสายธงมาทางซ้ายอีกนิดรู้สึกมันจะเอียง ไม่รู้มันเอียงเพราะสายธงผมหรือว่ามันเอียงเพราะ ลมหมุนหรือเปล่านะผมไม่แน่ใจนะทุกคน โอ้โหเดี๋ยวไม่ ดูมันดูไปกันมันนี่มันขึ้นง่ายเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเนี่ย ตรงหัวเลยทุกคน ดูเห็นไหม ลมมันตบนี่ผมว่าพัดม้วน พัดม้วนนั่นลมพัดม้วนนั่น ดู ขึ้นง่ายๆตัวนี้ โอ้โห สุดยอดมาก โอ้ทุกคนดูทุกคนดู ตรงหัวเลย ขึ้นตรงหัวเลยดู ไอ้ย่าลาบตัวนี้ลาบเลย ไอ้ย่าแล้วก็ นั่นไปทางนั้นอีกนะ โอ้โหแต่มันลงแบบนั้นนะทุกคนโอ้โห ลาบเลยวันนี้ เดี๋ยวปรับสายธงมาทาง ซ้ายอีกนิดนะ ลองดูทุกคน มันขึ้นง่ายมากนี่ผมปล่อยเชือกไปประมาณไม่ถึง5 เมตรนะปล่อยเชือกไม่เกิน5 เมตร ดู เนี่ยถือไปเป็นแบบนี้เลย ขึ้นง่ายมากใช้ลมไม่เยอะ ต้องหัวเลยทุกคนร่วง ลมหมดลมหมดลมหมด ลมหมดเสร็จร่วงเลย ขึ้นร้อยนะตัวนี้ทุกคนเลยเดี๋ยวขอปล่อยขึ้นไปให้สูงกว่านี้นะเดี๋ยวมาดูกันวันนี้ผมแนะนำว่าให้ชักแบบว่าลมธรรมดานะถ้าลมพายุนี้ ไม่รับประกันนะทุกคนคือตัวนี้ตรงหัวเลยเนี่ย ขึ้นดีมากโอเคเดี๋ยวไปลองตัวนู้นกันต่อนะทุกคน รู้แล้วว่าตัวนี้ขึ้นดีผมไม่กล้าปล่อยไปสูงนะทุกคนผมขี้เกียจไปเก็บ เพราะว่าช่วงนี้เป็นลมพายุคือฝนจะตกด้วยแล้วก็ปีกผมก็ไม่ได้แข็งเท่าไหร่ไม่ได้แข็งกันกว่าแบบว่ารับลม แบบว่าหนักๆอะไรขนาดนั้น มันอาจปีกอาจจะหักได้นะทุกคนนะดู โอ้ขึ้นดีนะตัวนี้ โอ้ย โอ้ยแทงตรงหัวเลย ย่อตรงหัวเลยทุกคน ตรงหัวเลยปล่อยแค่นี้พอ โอ้ยสูงกว่านี้ไม่ได้ครับทุกคน สมมติเดี๋ยวปีกหักขี้เกียจไปเก็บครับทุกคน นั่นดูมัน โอ้ โอ้ย แล้วแบบสายควยได้นั้นจริงไงเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงทุกคนเดี๋ยวปีกหัก เอาลงดีกว่าทุกคนมันอันตรายมากเลย มันขึ้นแบบอันตรายมากเลย โอ้ลมนี้มันไว้ใจไม่ได้ทุกคนเพราะมันเป็นลมพายุหมุน นั่น อันนี้ลมข้างล่างนะทุกคนโอ้โหมันแรงมากปีกโค้งโอ้โหทุกคนแป๊บนึงเอาว่าวลงก่อน กดไลค์กดแชร์กด subscribe กุ้งอร่อยเหาะด้วยนะครับทุกคน